อธิบายให้ฟังกับกล้วยฉาบรสเค็มอีกหนึ่งคลิป รสเค็มเนี่ยนะครับเป็นกล้วยที่ทอดรอบเดียวนะครับให้กรอบแผ่นจะบางกว่ากล้วยรสหวานนิดนึง เพื่อให้ทำการทอดกรอบได้ง่ายขึ้นพอเราทอดนะครับสไลด์กล้วยลงกระทะเลยแล้วก็หยิบใบเตยใส่ไปหน่อย
บ่ทายอันแม่ตะแกรง
ให้สังเกตว่ามันสุกตอนไหนสุกตอนที่นะครับแผ่นกล้วยแทบไม่เหลือฟองแล้วเห็นไหมครับเราก็จะตักขึ้นอันนี้คือคือมันกรอบแล้ว ตักขึ้นเอาไปพักไว้ที่กระชอนก่อนหลังจากอยู่ที่กระชอนแล้วก็เราค่อยเอาไปวางไว้ที่กระด้งเห็นไหมครับนี่สลับกันไปเพื่อให้เขาคลายความร้อนหลังจากกล้วยอุ่นๆนะครับเราจะเอากล้วยไปใส่ถุงกล้วยที่อุ่นแล้วใส่ถุงประมาณหนึ่งกิโลเนี่ยเราจะโรยเกลือลงไปสองช้อนชาประมาณนั้นแล้วก็ชิมดูครับถ้าโอเคแล้วก็ปิดปากถุงให้สนิทก่อนที่จะแพ็คเนาะ แล้วกล้วยจะกรอบนานมากๆครับพี่ๆใครอยากทำกล้วยฉาบได้อยากทำกล้วยฉาบเป็นกดติดตามไว้อยากให้เราทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับอะไร พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิป